สวัสดีนะคะ วันนี้เห็นไหมบนโต๊ะคุณครูมีอะไร วันนี้ครูก็จะมีเสื้อผ้าเนาะ <laughs> มาสำหรับแก้ไข แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่คลิปของการแก้ไขเสื้อผ้าเนาะ ก็ต้องบอกก่อนว่าจะให้พวกเราติดตามนะตามเพจที่ขึ้นนะคะ เพราะว่าคลิปพวกนี้นะคะที่ครูจะสอนเนี่ยต่อไปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการแก้ไขเสื้อผ้าทั้งนั้นเลย การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเสื้อผ้านะคะ เริ่มกันที่การขยายเข้าขยายออกเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องติดตามในคลิปของครูเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆง่ายที่สุด จากการที่เราเห็นบนโต๊ะเนี่ยนะคะก็คือเป็นเสื้อ <laughs> นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูจะทำอะไรกับเสื้อตัวนี้ติดตามกันเลยค่ะ คือเสื้อตัวนี้นะคะเดิมมันเป็นไซส์ M เขาก็คืออยากให้ครูแก้จากไซส์ L เป็นไซส์ M ถ้าการแก้จากไซส์ใหญ่มาเป็นไซส์เล็กหรือแก้จากตัวอกใหญ่มาเป็นอกเล็กก็คือการเก็บเข้านะคะให้เรามองแบบนี้เนาะการทำสิ่งใหญ่ๆให้มาเล็กก็คือการเก็บเพราะฉะนั้นตัวนี้ถามว่าง่ายไหมง่ายที่สุดนะคะเพราะเป็นการเก็บนะจากอก เข้ามาตลอดแนวเลยคือทำเสื้อตัวนี้ให้เล็กลงนั่นเองนะคะเพราะว่า เขาคงถูกใจเสื้อแบบเสื้อแบบนี้เนาะมันน่ารักอยู่เนาะแต่มันเป็นไซส์ L ตัดใจซื้อมาแต่ใส่ไม่ได้ต้องมาแก้ไขนะคะ ซึ่งก็จะทำให้หลายๆคนมีงานทำนะเพราะว่าการดูคลิปนี้แล้วนะหนูสามารถไปเปิดร้านนะคะเพื่อแก้ทรงหรือแก้ไขเสื้อผ้าได้เลยอันนี้เอาง่ายๆก็คือการเก็บเข้าทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาขอครึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทำก็คือต้องกลับ หรือพลิก เสื้อออกมาให้มันอยู่ด้านผิดเพราะอะไรทำไมต้องอยู่ด้านผิดล่ะครูเพราะว่าเราจะต้องขีดเส้นก่อน แล้วเวลาที่เราเย็บเสื้อเราก็จะแก้ไขในด้านผิดก่อนอื่นเลยวัดก่อนเขาบอกว่าเข้าครึ่งนิ้ว ข้างละนะไม่ใช่ทั้งรอบตัวเข้าครึ่งนิ้วนะเส้นนี้คือเส้นเย็บจริงเห็นป่ะเราก็เอาจากเส้นเย็บจริงเนี่ยเข้ามาครึ่งนิ้วเนี่ยแล้วเราก็ขีดตลอดแนวเลยนะทั้งสองฝั่งคือถ้าเราอยากให้เสื้อเราเนี่ยแก้แล้วสวย เหมือนที่เราซื้อมาใหม่ หนูดูที่ชายถ้าหนูเย็บตัดไปเลยอ่ะคือมันก็จะน่าเกลียดอ่ะเราก็ควรจะ เลาะชายออกก่อน เพื่อที่เราจะได้เย็บไปสุดแล้วก็พับชายมันขึ้นมา มันก็จะเหมือนตัวนี้เหมือนตัวที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่ งานเราก็จะสวยเพราะอะไรหนูดูตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นคุณครูทำนะ คุณครูจะไม่เย็บแบบนี้ลงไป คุณครูจะค่อยเย็บผ้ากุ้นก่อนแล้วค่อยตลบ มันจะได้ไม่เป็นรอยแบบนี้ ถ้าบางคนเย็บไม่เก่งใช่ปะมันจะมีการเหลื่อมกันตรงตะเข็บ ก็จะดูแล้วไม่สวย แต่บังเอิญ ตัวนี้เขาซื้อมา เราก็แก้ตามเดิม ครูก็จะไม่ไม่ดึงขึ้นมาหรอก เดี๋ยวคุณครูก็จะจับตรงนี้ แล้วก็เย็บเหมือนของเดิม แต่คุณครูจะสอนเทคนิคตรงจุดเนี้ยให้เรา เพราะหลายคนเวลาเย็บนะ <laughs> มันจะเหลื่อมขึ้นเหลื่อมลง มุมไม่เท่ากัน เพราะว่าเราขาดเทคนิคไง เราไม่รู้เทคนิค ซึ่งวันนี้ติดตามดูให้ครบทั้งคลิปนะ ครูจะได้บอกว่าเทคนิคในการเย็บตรงนี้ไม่ให้มันเหลื่อม เหลื่อมขึ้นเหลื่อมลงอ่ะมันจะทำยังไงนะ เดี๋ยวก่อนอื่น เลาะชายก่อน ขีดเสร็จแล้วเลาะชายออกมาประมาณนี้ ประมาณข้างละสองนิ้ว เลาะมาทั้งสองฝั่งอ้าวนี่คุณครูเลาะชายเสร็จแล้ว แล้วเราก็ขีดเส้นครึ่งนิ้วขนาดกับเส้นตะเข็บข้างนะ จากอกตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บครูมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างอยากรู้เนาะเออนี่ที่เลาะผ้า ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับเอาเข้าเอาออกเลาะเข้าเลาะออกเนี่ยเธอขาดไม่ได้ ช่างเย็บแทบจะทุกคน อันนี้คือหัวใจ <laughs> เลือกที่มันคมๆหน่อยนะคะ ที่มันตัดได้ขาดไม่ใช่ตัดผ้าขาดนะก็เลือกมาดีๆนะ อันนี้ที่เลาะผ้านะสำคัญ อันนี้เป็นดินสอชอล์กหมายความว่าตัวมันเนี่ยเป็นแท่งดินสอ แต่ว่าสีมันเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีชอล์กเวลาขีดแล้วเราไม่พอใจเราก็เอาไม้บรรทัดตบๆออกได้ มันก็เหมือนชอล์กขีดผ้า แต่ว่าทำไมครูเลือกอันนี้ เพราะว่าอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเวลาเราขีดแล้วเนี่ยเส้นมันชัดเจน มันคม และมันใช้น้ำหนักในการกดได้ดีกว่าชอล์กเพราะว่าคุณครูอ่ะเป็นคนมือหนัก เวลาขีดผ้าใช่ไหมถ้าใช้ชอล์กสีมันหักมันแตก ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เนี้ยสบาย ขีดขีดขีดเอาเหมือนดินสอนี่แหละ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนสีได้นะ มันไม่ใช่มีแต่สีชมพูนะ เราก็เลือกสีใช้ได้ สีฟ้า สีชมพู สีเหลืองเนี่ย เราเลือกให้มันเหมาะกับผ้าเรา ถ้าผ้าสีอ่อนๆ เราก็เลือกสีอ่อนๆ มันจะได้ไม่ติดไปถึงชาติหน้านะคะ ต่อไป ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเนี่ยไว้ขีดเส้นนะ เราไม่ได้เน้นไม้บรรทัดในการวัดนะ เราเน้นไว้ขีดเส้น เวลาเราจะเก็บเข้าขยายออก เราใช้ตัวนี้ในการตีเส้น หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คือสายวัด สายวัดเนี่ยเอาไว้วัด เวลาเราจะเอาเข้าครึ่งนิ้วเอาออกครึ่งนิ้ว อันนี้สายวัดดีมันจะมีด้านนิ้วกับด้านเซนเนี่ยคนละฝั่งกันเห็นไหมเพื่อให้มันแยกชัดเจนว่าเอออันนี้เป็นนิ้วนะ อันนี้เป็นเซนนะ จะได้ไม่สับสน สายวัดเนี่ยก็สำคัญมาเป็นตัววัด สมมุติว่าเราแก้งานเสร็จแล้วเราต้องมาวัดอีกทีว่าเฮ้ยอกเขาได้เท่ากับที่เขาบอกเราหรือเปล่า ต่อไปเข็มหมุดหลายคนเลยนะ มีคำถามกับคุณครูมากมาย พอใช้แล้วนะ เข็มหมุดหายกระจัดกระจายไปทั่วเลย เวลาเราจะมี ตัววางเข็มหมุดเนาะแล้วก็หาที่วางมันหน่อยเป็นแท่นที่มันมีแม่เหล็กอะเราสามารถนะไปดูด สมมุติว่าเราทำเข็มหมุดตกเนาะ เนี่ย เราสามารถดูดได้เลย สมัยก่อนนะเข็มหมุดครูนะไม่เคยอยู่ครบเลยเลียลาดไปหมด แล้วก็เผลอๆนะเราก็ไปดูดของคนอื่นมาด้วยนะคะ เข็มหมุดเราก็จะเต็มตลอดเวลาเนาะคราวนี้กรรไกร กรรไกรเนี่ยมีทั้งอันแบบตัดผ้ากับอันแบบตัดได้ ก็ต้องมีสองอัน เวลาเราทำงานแก้เนี่ย มีอันเดียวไม่ได้ เออแต่จริงๆถามว่ามีอันเดียวได้ไหมก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเรา ใช้มันด้วยกันไปหมดอะก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วอะมันต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ให้เหมาะสมกับงานมันถึงจะดีครูหนูก็ใช้อันเดียวนี่แหละตลอดชีพก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว <laughs> บางทีเราเผลอๆเราก็เอากรรไกรอันเดียวตัดเนาะแต่มันไม่เหมาะไงอันนี้มันตัดชิดริมได้ได้ อันนี้มันตัดชิดริมได้เผลอๆมันไปขีบโดนผ้าเราขาดคราวนี้มันเริ่มการเย็บกันดีกว่า หลังจากที่เราขีดไปแล้วเทคนิคในการเย็บนะคุณครูจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราเป็นจุดสุดท้ายเนี่ยจะดีที่สุดหมายความว่าเราเริ่มเย็บจากชายขึ้นมา พอใกล้ๆจะถึงตรงเนี้ยแล้วค่อยเย็บก็ดีที่สุดแต่มันจะมีบางจุดที่เราจะต้องมาเย็บฝั่งเนี้ยถ้าเมื่อไหร่เราเย็บฝั่งเนี้ยเดี๋ยวคุณครูจะสอนเทคนิคให้อะเทคนิคมันอยู่ตรงนี้ก็คือเราอ่ะจะไม่เย็บบนนี้ถ้าเกิดว่ามันมีความหนาของผ้า ที่เป็นตะเข็บแบบเนี้ยเราไม่เย็บก่อนเพราะว่าการเย็บก่อนเนี่ยมันจะทำให้ ผ้าตัวนี้มันเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้ เราก็จะล็อกเอาไว้ว่าอ่าฉันจะเย็บเธอตรงนี้ แต่ฉันจะจับเธอให้ตรงเฉยๆแต่ฉันจะเริ่มเย็บจากข้างล่างจากข้างล่างลงมาสักเซนหรือเซนครึ่งแล้วเราเย็บข้างล่างก่อน พอเราเย็บข้างล่างเสร็จนะ เราปักเข็ม เพื่อที่เราจะวนกลับมาวนกลับมาแล้วเราก็จับ ตรงมุมนี้ให้ตรงกันเพราะว่า เวลาผ้ามันหนาเนี่ยจักรมันจะถีบผ้าถ้าเราเริ่มเย็บจากตรงนี้จักรมันจะถีบตรงนี้ก็จะเหลื่อมกันแล้วก็จะเย็บไม่ตรงนี่คือเทคนิควัดจากตรงที่เราจะเย็บเนี่ยลงมาเซนครึ่งแล้วเราเย็บไปแล้วก็ย้อนขึ้นมาเนี่ย เนี่ยแล้วเธอจะตรงเป๊ะเห็นไหมเนี่ยคือเคล็ดลับที่ครูไม่ลับให้พวกเรามันคือเทคนิคของมันแล้วเราก็เย็บได้ละเพราะว่าเราล็อกไว้เรียบร้อย ตรงสวยงามและโดยเฉพาะจักรดีๆนะครูบอกเลย การมีจักรดีๆสักตัวเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ ที่เลิศมากบอกอย่างนี้พอจักรเธอดีเนี่ยมันทับผ้าอยู่มันไม่เลื่อนให้เราเสียอารมณ์เข้าใจไหมถ้าเกิดเธอไปเจอจักรไม่ดีอ่ะ มันเย็บผ้าหนาไม่ได้อ่ะตีนผีเนี่ยมันกดทับผ้าไม่ได้มันทำให้ผ้าเธอเคลื่อนแล้วเวลาเธอเย็บออกมานะต่อให้เธอเย็บสวยแค่ไหนนะมันก็ไม่สวยฝีเข็มมันก็ไม่ดีอ่ะ เย็บลงไปครึ่งนิ้วตลอดแนวคราวนี้ริมผ้าเนี่ยคุณครูอ่ะเลาะออกมาแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่เราก็เย็บเลยลงมาเลย อย่าลืมพอเย็บสุดผ้าแล้วก็ย้ำเขานิดนึง ไม่ต้องย้ำเยอะนะคะย้ำพอให้มันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดีงามมีที่ตัดได้การที่มันมีที่ตัดได้เนี่ยมันเป็นการล็อกให้ได้เนี่ยมันอยู่ ในแนวที่หรือความยาวที่มันไม่หลุด เราจะได้ไม่ต้องมาร้อยด้ายบ่อยๆคราวนี้เวลาเราจะตัดขี้ด้ายเนาะ <laughs> ตัดเศษด้ายแล้วกันขี้ด้ายแล้วมันดูน่าเกลียดใช้ตัวนี้มันคือชิดได้เห็นไหมล่ะ ถ้าเธอใช้อันอื่นอ่ะมันก็ไม่ชิดคราวนี้เวลาเราแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเลาะตะเข็บเดิมออก หรือถ้าตะเข็บมันใหญ่เราก็ต้องตัดทิ้ง แล้วเราก็ใช้จักรตัวนี้แหละ สามารถซิกแซกหรือเราจะใช้จักรโพ้งก็ได้เดี๋ยวอันนี้คุณครูจะใช้จักรโพ้งเนาะเพื่อมาพันริมมัน นะให้เหมือนตัวอย่างเลยแต่ก่อนอื่นนี้คุณครูก็จะ เย็บทั้งสองข้างให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวโพ้งทีเดียวนะอีกข้างหนึ่งก็ง่ายแล้วเราเย็บจากชายขึ้นมาบ้างอะ เธอจับให้ดี เธอจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างที่เมื่อกี้ครูเย็บกับตรงนี้นะ แต่เนื่องจากครูเย็บเก่ง มันก็เลยเท่ากัน แต่จริงๆนะวิธีแรกที่ครูเย็บให้ดูอะคือดีที่สุด เย็บเสร็จแล้วนะ คราวนี้จะมาโพ้งอันเนี้ยเป็นจักรโพ้งที่แบบว่าคือมันดีงามตรงไหนตรงที่มันยกไปไหนก็ได้มันสะดวกเนาะและไอ้ที่สำคัญที่ครูชอบนะคือนี่ไง มันยกได้อะแบบ คือมันดีและมันตัดผ้าไปเลยนะคะ อันเนี้ยโพ้งได้สามเส้นก็ได้สี่เส้นก็ได้นะคะเป็น bernette บี สี่ สี่ ซึ่งมันสบายมากกับการที่เราจะโพ้งเนาะเนี่ยแล้วมันมีอันเนี้ยสำคัญ คือเราสามารถใส่เศษได้ไอ้ที่มันผ้าที่มันตัดแล้วอะ มันก็จะลงไปในเนี้ยแล้วเราก็ยกไปเททิ้งเลยแล้วเราก็โพ้งไปเลยนะคะไม่ต้องรีบจากตัวนี้นะเขาสบายสบายเลยก็คือค่อยๆเหยียบแล้วเขาก็ตัดผ้าไปในตัว อันเนี้ยครูใช้ด้ายขาวเพราะว่าจะให้เราเห็นตะเข็บมันชัดๆแล้วก็จะได้ให้เราเห็นว่าเออเนี่ยเวลามันโพ้งแล้วมันหน้าตามันเป็นยังไง สวยงาม เวลาเราโพ้งนะเราต้องโพ้งด้านถูกขึ้นนะอย่างตัวนี้เวลาเราเรารีดเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหงายด้านหน้าขึ้น แล้วตรงนี้นะมันหนาใช่ไหมแต่มันโพ้งอย่างสบายเลยเธอ ตัดด้ายเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยนี่คุณครูโพ้งมาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะหันตะเข็บ เหมือนที่บอกนะคะไปทางด้านหลังเนาะ คราวนี้อันเนี้ยมันดีตรงที่มันมีแผ่นรองตรงนี้เนาะ แล้วก็คุณครูนะอย่างสมมติว่าเวลาเราจะเย็บพวกเนี้ยบางทีมือเราไม่ว่างอ่ะอันนี้เหมือนจากอุตสาหกรรมซึ่งเราสามารถยกตีนผีด้วยเข่าได้คือมันยกด้วยเข่าได้เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะต้องใช้มือสองข้างแล้วบางทีมันไม่สะดวกที่เราจะมายกตีนผีใช่ไหมเราก็เอาเข่ายก และที่สำคัญก็คือว่าตรงเนี้ยมันเป็นตัวที่เพิ่มเนื้อที่ในการวางผ้าเราอะแล้วก็มีสเกลในการวางให้เราเย็บผ้าได้ตรงขึ้นเนาะ เนี่ยเราสอดไปมันก็จะไม่เย็บติดที่ด้านหลังคราวนี้เวลาเราจะเย็บเนาะเราต้องไปให้ไกลกว่าตรงที่เราเลาะประมาณสัก สองถึงสาม เซนและเราก็กดตัวนี้นะคะเพื่อเป็นการปักเข็มลงกดค้างไว้ เข็มมันจะปักลงมานะแล้วเราก็ เริ่มเหยียบ เหยียบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็เหยียบ ไปจนถึงที่ รอยเดิมซ้ำเข้ามาประมาณ สองถึงสาม เซน หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ ไม่ต้องย้ำนะคือเย็บซ้ำรอยเดิม ถ้าย้ำเนี่ยมันจะเป็นรอยเราจะไม่ย้ำคืออันนี้คุณครูใช้ด้ายคนละสีเพื่อให้เราเห็นความแตกต่างว่า อ๋อเวลาเย็บแล้วมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราใช้ด้ายสีเดียวกันนะมันก็จะกลืนไปเลยด้านนี้ก็เสร็จแล้วเราก็มาเย็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งตะเข็บก็หันไปทางด้านหลังเหมือนเดิมตะเข็บเสื้อตะเข็บกางเกงตะเข็บกระโปรง เวลาเราหันถ้ามันเป็นการโพ้งแบบตะเข็บคู่นะให้หันตะเข็บนะคะ ไปทางด้านหลัง เสร็จแล้วสวยงามนะคะเป็นแบบนี้คราวนี้ เสร็จแล้วเราก็กลับออกมา อันนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะคะกับการที่เราเอาอกเข้าครึ่งนิ้วจากบนมาถึงข้างล่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคุณครูบอกแล้วว่าง่ายที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามนี้นะตามที่ขึ้นเพจข้างหน้านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงเนาะคลิปนี้เนาะไว้พบกับครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพื่อที่ครูจะมาสอนการแก้เข้าแก้ออกขยายเข้าขยายออกอีกสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ